ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วนะครับพี่
อ่าตอนนี้เราเข้ามาอยู่ Boozy Karaoke
ครับผม
Boozy Karaoke เขามี เค ที วี ด้วย
ครับผม
อ่ะงั้นเราไปดูกันเลยทางร้านเขาจัดเตรียมมาให้เราแล้ว
ไป ป่ะพี่ป่ะป่ะไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Booze Karaoke ยินดีต้อนรับครับ
ครับผม
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวครับพี่พี่เป็นโรคความดันหรือหัวใจหรือเปล่าครับ
พี่เป็นทั้งหมดเลยอ่ะพี่แต่ตอนนี้พี่รอไม่ไหวแล้วพี่พร้อมตายเพื่อเจอน้องๆแล้วแหละ
โอ้ เออโอเค
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
อ้าว
เขาเตรียมให้ขนาดนี้เลยเหรอพี่เตรียมให้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
โอ้ยเรา วี ไอ พี
อืมไปพี่ถ้างั้น
นานๆทีเรามาไปเลยกันนะ
ลุยพี่
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนโป้งเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนแน่เดินในซอยก็ระวังไอ้โม่ง
เอางั้นเรามาถามชื่อกันดีกว่าน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องนานาค่ะ
นานานี่หน้าสไลด์ดีหน้าดีไหมคะ
โอ้ยหน้าค่ะ
อื มต่อไปนะคะน้องชื่ออะไร
ชื่อน้องมินค่ะ
เออแล้วพี่จะบินบุรีไปหาได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยค่ะนั่งรถทัวร์มาเลยค่ะ
อ่าโอ
ชื่ออะไรครับ
อ่ะ
ชื่อนิกเนมค่ะ
เนมใช่ครับ
ค่ะ
อ่าคนต่อไปชื่ออะไรครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อไอใช่ไหมครับ คนนี้ครับ
ชื่อเบนค่ะ
เนมนะครับโอเคครับ
แล้วน้องๆสั่งอะไรไหมพวกพี่กินอะไรบ้างเนี่ย
มี เครื่องแล้วก็มีมาม่าทรงเครื่องหม้อไฟค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เอ็นไก่ทอด
เอ็นไก่ทอดเอ็นไก่ทอดกับเอ็นน้องเนี่ยอะไรน่าน่า
กุ้ง กุ้งเอ้ย
น่าจะน่ากินกว่ากัน
กินกว่ากัน
อ้าวก็ต้องเป็นหนูสิคะ
โอ้โห เป็น
<laughs>
อ๋อเหรอ
อ่า
ไม่เป็นไรอยู่อย่างเงี้ยเออว่ะผิดทาง
คัดคัด
เออ
เออ
โอเคครับ
มึงนี่นะแล้วจะเริ่มตรงไหนต่อเลย
มา
อ่ะงั้นอันนี้อ่ะงั้นต่ออีกทีอ่ะเอ็นไก่ทอดกับเอ็นพี่เนี่ยน้องอยากกินอะไรมากกว่ากันล่ะจ๊ะ
อืมเอ็นไก่ทอดค่ะ
โอ้โห
ตอบซะไม่เสีย
อย่างนี้พี่ก็เสียน้องตอบแล้วไม่คิดเลยเนี่ยพี่
ไม่คิดเลย เออ ทำพี่โจ้เสียใจเลยนะเนี่ย
ต่อไปนี้อะไรอีกเนี่ย
เว้ย
กุ้งอะไรครับ
กุ้งกุ้งแช่ค่ะ
กุ้งแช่อย่างนี้ไหมกุ้งแช่
แช่กุ้งแช่อันนั้นนะคะ
กุ้งแช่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 อ่าโอเคค่ะอ่า
อันนี้เป็นบูซี่สติ๊ก
อ่าบูตี้สติ๊กนี่มันคืออะไรอ่ะ
ค่ะมันคือปอเปี๊ยะเนี่ยแหละค่ะ
ปอเปี๊ยะมันคือปอเปี๊ยะไหน
มันคือปอเปี๊ยะ
ไหนมันคือปอเปี๊ยะ
เอาชิมเลยพี่ชิมเลยชิมก่อนชิมก่อนเลย
ไหนลองชิมดิ อืมกรอบอร่อยนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปอเปี๊ยะ
ปอบ ปากปากเบี้ยวเพราะว่าอาจจะเมื่อคืนนั้นอาจจะทำอะไรผิดทางมาขอโทษทีนะครับ แล้วเราเรามาเริ่มกินอาหารกันเถอะครับเล็ก
ได้เลยพี่มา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 
ป่ะตอนที่กินไปแล้วมัน มันจะเป็นหอยหนูมันจะคาวหรือมันจะหวานแน่
อ๋อ
โอ้งั้นกินหอยดีกว่า เอ็กดังเอ็กว่าอะไรเนี่ยดังเอ็กไม่กินอะไรเนี่ย
พี่ นี่เนี่ยเนี่ยโหทางผมนี่เดี๋ยวให้น้องๆให้น้องๆให้น้องช่วยหน่อยครับมาเดี๋ยวเข้ามาครับอะไรนะครับ
พี่เอ็นมีเอ็นไหม
มีสิฮะนี่ไง
หมูสับปลาหมึกเนี่ย
เอ็นอยู่นี่ไงมา
กูตักเองไม่ได้แล้วพี่ถือแว่น
อืม
วาง
ใหญ่กว่าสิอันนี้เป็นแค่ธรรมดาอันนี้มันไม่มีน้ำจิ้มด้วยต้องต้องมีน้ำจิ้มด้วยนะ
ให้เขาแซวแซวทางโน้นไป ไม่ได้เรา
ฮะ
จิ้มต้องคันเอง
โอ้ยไม่ได้ต้องให้ช่วยน้องๆช่วยแล้วแหละ
เราหยิบเองนะ น้องมีนช่วยหน่อยสิพี่ไม่มีมืออ่ะเพราะมือพี่จับน้องๆไว้อยู่เนี่ยพี่ก็เลยไม่มีมือเนี่ย มือพี่หายไปแล้วเนี่ยค่ะ
โดนอะไรกัดคะ
ฮะ
โดนอะไรกัด
น่าจะโดนงูพิษกัดอ่ะ พิษรักกัด
พริกแบบไหน
ป้อนนะคะพี่
โอ้โห
เป่าด้วยนะเดี๋ยวลวกปาก
เอาน้ำลายเข้าไปด้วย
อย่าอย่าเอาน้ำลายมานะเดี๋ยวมันเดี๋ยวพี่จะท้องแล้วมันจะลำบากอ๋อ โอ้โห โอ้ได้เลย
เป็นไงบ้างพี่
ฮะ
เป็นไงบ้างพี่กับข้าวที่นี่
สบายมากเลยพี่เหมือนเหมือนกลายเป็นคนพิการ เพราะไม่ต้องทำอะไร
โอ้โหบริการดีสุดระดับห้าดาวเลยนะพี่นะ
ห้าดาวให้หกดาวเลยดีกว่าหกดาวไม่พอต้องขึ้นเป็นสิบดาวเลยดีกว่ามั้งเนี่ย
ได้ได้เลยพี่
แล้วแล้วน้องเอ็กซ์ทางฝั่งน้องเอ็กซ์เป็นไงบ้างเนี่ย
น้องๆอยากอยากทานหอยนางรมเหมือนกันพี่แต่ว่า เริ่มเป็นเริ่มเป็นเหมือนพี่แล้วตอนนี้คือไม่มีแขนแล้ว
โอ้โหไม่เริ่มไม่มีแขนเลยอะ
ใช่ถือไม้ไง
อ๋อถือไม้โอ้แต่แขนพี่ขาดไปหมดแล้ว
มาไหนๆเราก็มาถึงอยู่ที่บูซี่แล้วจะให้มานั่งอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ต้องมีเกมมาเล่นกันแล้วใช่ไหมพี่โจมามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าพี่
อ่าน้องเบนไปก่อนเลยอันนี้เกมมีชื่อว่าอะไรเนี่ย
รูเล็ตรูเล็ต
รูเล็ตรูเล็ต
ลงรูไหนกินหลุม
น้องมีรูไหมถ้าเกิดน้องไม่มีรูเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเข้ารูน้องเอง
อะไรครับ
เลขรายการ
สิบเจ็ดดำ
ดำสิบเจ็ด
ลุ้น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 
นั่นแหละอันนั้นแหละ
นี่ค่ะ
อะไรเนี่ย น้ำชาโอ้ไม่ใช่เลยน้ำชา อ่ะจบเกมรูเล็ตแล้วเราจะมีเกมอะไรเล่นกันอีกเนี่ยน้องนานา
ก็มีเกมท้าหรือจริงไงคะ
เอาเขาเล่นกันยังไงเนี่ย
ก็เหมือนแบบว่าพี่จะเอาท้าหรือจริง
เอาจริงดีกว่า
ว่างั้น
อ่ะ
นานสุดเท่าไหร่คะ
นานสุดเหรอชั่วโมงครึ่ง ตอนนั้นน่าจะกินไวอาก้ามาดูจากตรง อ่าโอเคต่อไปถาม
ไปเลยค่ะ
ฮะ ไม่ได้แล้ว
ไปเลยต่อไปพี่โจ้ถามเลย
ขึ้นขึ้นแข่งไปเรื่อย
ๆอ่าตามพี่โจ้ถามน้องครับ
ต่อไปถามมาถามน้องนิกเนมแล้วกันนะครับ อ่าท้าหรือจริงดี ความจริงเหรออ่าเออความจริงใช่ไหมขอคิดก่อนอ่าเคยคบผู้ชายซ้อนกันกี่คน
โอ้ยความจริงนะ
ในวันเดียวในวันเดียว
คบ
คบกันแล้วเจอกันอะ
คุย
คบทั้งคบทั้งคุยเจอกันซ้อนกันวันเดียวกี่คน
สามค่ะ
สามกันนะครับ สามสามคนนี้จัดจัดระเบียบเวลากันยังไง ฮะ
ก็วันนี้มาส่งอีกคนมารับ
โอ้โห
นี่
เรื่องจริง
แล้วคนสุดท้ายเนี่ยคนสุดท้ายนี่จบที่ไหนเนี่ยฮะ นะ
ก็กลับบ้าน
โอ้กลับบ้านเป็นคนดีคุณแม่ห่วง เอาเอาพี่คนที่สี่ไหวไหมเนี่ย ของแถมของแถมพี่ไม่คิดอะไรเลย อ่ะต่อไปน้องนิเนนถามเลย
ถามเลย
ถามทางนู้นถามถามถามคุณเอ็กซ์คุณเอ็กซ์คุณเอ็กซ์ก่อนเลยค่ะ ท้าหรือจริง
ท้าหรือจริง
ท้าท้าท้า มันต้องเป็นคน
อะไรดีวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้ให้จุ๊บปากพี่โตกล้าไหม
พี่ เราต้องรักกันเองซะแล้วตอนนี้เราพี่
君の虜
มา โอ้โหพี่
ให้จุ๊บปากไม่ใช่เหรอ
จุ๊บปาก
ยังไม่เห็น
เอ้าโอ้โห
君の虜に
ถาม ถาม ถามน้องป๊อปปี้ต่อไปถามน้องป๊อปปี้ต่อ
ท้าหรือเอาท้าหรือจริงคะ
เอาอย่างกูไปเลยนะกูไปเลยนะกูไปเลยนะ กูไปเลยนะ เดี๋ยว
เอาจริงใช่ไหมคะ
ครับหน่อย
เคย
มันกระดุก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาถามมาถามเนี่ย เราเนี่ย เรานี่ไม่รู้เรื่องเลย จบแต่พวกมึงก็พดกูไว้เหลือเกิน
มีอะไร
เด็กบ้า
แฟน มากสุดกี่ครั้งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังถามไม่หมดเดี๋ยวถามเองไงเดี๋ยวเอง
เรื่อยๆนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือ
สะกิดก็ติดเลย
สะกิดก็ติดเลยก็นานกว่าพี่โจ้ดิ
นานกว่าอยู่แล้วทั้งวันอ่ะ
โอ้โห
เขามีอะไรกับแฟนนานมากกว่าพี่นะได้ทั้งวันเลย
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมาวันนี้กับพี่อาจจะลืมคนนั้นไปก็ได้
อ้าว โอเคครับ
น้องเบนน้องเบน
น้องเบน
เอาเอาจริงค่ะ
เอาจริงใช่ไหมครับ
เองต้องให้เองต้องอ่าต้องให้ป๊อปป๊อปถาม ป๊อปเป็นคนถาม
ถามพี่เบนว่า เคย อมให้แฟนเสร็จไหม
เคยค่ะ เคยค่ะ
เคยอมให้ใครเสร็จนะ
มันต้องเคยสิ เดี๋ยวเขาไม่ติด
อ๋อ
ให้กูท้าอะไร ต่อไปถามนานา
เนี่ย
นานา
เอาท้าหรือจริงคะ
น้องเบนถามนานา
ท้าค่ะ
อ่าจริงเอาจริงถามอะไรดีนะ
ให้เขาท้า
เคยกลืนไหม
น้องถามว่าเคยกลืนไหมครับ
เคยค่ะมันคือของอร่อยนะคะ มีประโยชน์ด้วยมีประโยชน์ด้วย หนูเป็นเด็กดีค่ะหนูเลยกลืน
กลืนได้พี่สรุปแล้วมันกลืนได้นะพี่
กลืนได้
มันกลืนได้น้องบอก
กินได้ครับ
กลืนได้ค่ะมันมีประโยชน์
มันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะเออน้ำอสุจิเนี่ย กินกินไปแล้วเหมือนยาวิเศษนะเออ
หน้าใสไร้สิว
ถึงว่าสวยใสสวยใสแล้ว
ไม่เคยกินเพิ่งไปอ่านใน Facebook ล่าสุดมาเขาบอกว่าน้ำอสุจิทำให้มีประโยชน์แต่กลืนกินได้แต่ไม่เคยกลืนนะ เออตอนนี้เหลือถามอีกคนนึงนะครับ
โอเคครับ
เอาท้าหรือจริงครับ
เอาท้าค่ะ
อ่ะงั้นถ้าเกิดท้างั้นท้าให้หอมแก้มพี่สัก สามจุดแล้วกันน้องจะเลือกตรงไหน
โอเคค่ะ
แล้ว
รู้สึกเป็นไง
พี่แล้วแล้ว
โอ้โหโอ้โหใช่อีกแล้ว
แล้วแล้วจูบผมเมื่อกี้เนี่ยพี่ลืมไปแล้วใช่ไหม
พี่เมื่อกี้พี่เพิ่งมาจูบ
จูบผมพี่ลืมไปแล้วใช่ไหม
ความเค็มเลยเข้ามาสิ่งในร่างกาย
โดนโป้งเดี๋ยวจะโดนถ้าเป็นเด็กดื้อเดี๋ยวจะโดน พูดแล้วไม่ค่อยฟังคุณก็ระวังจะโดนโป้งพูดแล้วไม่ค่อยทำคุณก็ระวังจะโดนโป้งทำมาเป็น ทำมาเป็นเฮ้ไอพวกเด็กดื้อมันต้องจับมาลงโทษอะบอกไว้พูดดีๆไงบอกให้ทำตัวดีๆไงหรืออยากโดนตีอยากโดนตีฮะตอนนี้คือกูร้อนมากๆเห็นแล้วก็อยากช้อนเข้าหน้าดูไม่เข้าท่าอยู่มากี่ปีแต่ความดีคุณมันน้อยมากๆได้ข่าวช่วงนี้ฮอต
ไปแล้วนะ